ครับผมพี่น้องครับ ท่ามกลางความสวยงามของดอกทองอุไรของเฮาแวววาวเต็มต้นเนาะพี่น้องเนาะ ทุกๆ ท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีแล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ตะเว็นบ่ทันตกพี่น้อง แฉะแน่นอนหนู คันบ่ดวงดีอีหลี บ่ฟลุกอีหลี บ่ได้วื้อกระโพกเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า สวัสดีครับพี่น้องผม กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเอง พาพี่พาน้องไปลุยหมายใหม่กันพี่น้องผม อยู่ไกลปานใดเฮาก็ฝ่าเฮาก็ฟันไปเนาะพี่น้องเนาะ ตี 3 กว่าๆ บ่าวมีบอกว่ามันหลายหมาย หมายกะจิบกะจ่อยห่างกัน หม่องละกองสองกอง อ้อมโลกอยู่ คันน้ำมันบ่วาง 2 ลิตรบ่พอไปแน่นอนพี่น้องผม มื้อนี้ต้องไปลุยกัน ต้องไปชม ต้องไปลุ้นนำบ่าวมีล่ะ ไปอ้อยไว้แล้ว แล้วก็หนูขนแดงเฮา อยากไปเห็นโตมันเป็นจั่งใด ต้องไปลุ้นนำกัน ภาวนาให้ถืกเด้อพี่น้องเด้อ ภาวนาสาธุให้ถืก อยากเห็นคือกันกับพี่กับน้องล่ะ เพิ่นว่าหนูขนแดงมันใหญ่คักทีเดียว เสียกเส้นเดียว คือลวดเส้นเดียวเอาบ่อยู่ ขี้ร้ายต้องมีสองเส้น เพิ่นว่า มันสิเป็นแนวใด ภาวนาให้ถืก ไปพี่น้องผม ไปลุยกัน นี่ ดื้อ แล้วก็เสน่ห์แฮงพี่น้องผม ถึงขนาดหมาแม่ต้องโดดเข้ามาหาอยู่เฮือนกันเลยทีเดียว โดดกำแพงเข้าไป ได้ไล่ฆ่ากันออกบ่ไหวเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ น้องหมอกของเฮา อ่ะ ไปพี่น้องผม ไปลุยกัน ทางไปเฮาสิบ่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิบุโคกบุป่ากันไปเลยทีเดียวเชียวละมื้อนี้ โอ้ ยังมีเฮือนคนอยู่ตัวนี่พี่น้อง อยู่กลางโคกกลางป่าก็ได้ เอา ได้การพี่น้องผม เอาไปลุยพร้อมกันเลย ทางสองข้างทางนี่เป็นป่ายางเด้อพี่น้องเด้อ สองข้างทางนี่เป็นป่ายาง เขาเจ้าก็บ่ทันมากรีดยาง บุกพี่น้องผม มีหนูแล่นกายแน่กับของไข่ล่ะ ทะลุท่งกันออกมาแล้วพี่น้องผม ทะลุท่งกันออกมาแล้ว เมื่อวานแสงมึบมับมึบมับอยู่สองสามแสง บ่าวมีบ่อยากไปพาเพิ่น มีก็มีอีกนี่ นั่นมาบมาบอยู่นั่น นำห้วยพี่น้อง บ่าวมีก็งงอยู่เด้ว่า เขาเจ้าบ่หลับบ่นอนบ่ คือเขาเจ้าตื่นไวกว่าบ่าวมีซื่อๆ นอนไว แล้วก็ตื่นไวกว่าบ่าวมี แล้วก็มาพี่น้องผมงงเด้ เมื่อวานนี้บ่าวมีตัดสินใจบุกเข้าไปเลย แสงที่อยู่ห้วยสองแสงถึงสามแสงหายไปเลย ผู้เที่ยบ่าวมีสิบ่บุกนั่นนะ พุ้นน่ะหมาเห่าแล้วพี่น้อง หมาเห่าแล้ว สุดยอดอีหลี พุ้นน่ะ เห่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องผม สายลุยบ่าวมี สายบุก สายลุย ลุยเข้าไป เอา ฮอดหม่องฮอดบ่อนกันแล้วพี่น้อง เขียงน้อยซอยซ่า กระต๊อบเฮา อีเกิ่งเฮาพร้อม ไปพี่น้องผม พร้อมแล้วลุยเลย บ่เป็นการเสียเวลา มีแต่หนูน้อย มีแต่หนูน้อย มีหนูน้อยฮ้องตัวเดียวพี่น้อง มีหนูน้อยฮ้องตัวเดียว กองเขาก็บ่ค่อยเข้าซ้ำ มันคนหลาย คนหาหลายคิดว่า แล้วก็แชะ ด้วยสิเป็นเหตุผลนั้นเนาะพี่น้องเนาะ น่าสิเป็นเหตุผลนั้น จำเป็นต้องถอยพี่น้องผม จำเป็นต้องถอยกับไม้นี่ สิได้เข้าไม้กอไผ่เท่านั้นแล้ว บ่เห็นตัวเลย เสียงหนูน้อยตัวเดียว โอ้ มื้ออื่นจั่งมายามหนูขนแดงกันครับผม ตอกกะสั่นแล้วนะ มื้อวานเลยบ่เอามาสั่นอีกซื่อๆ ฮ้องอยู่พุ้น เดี๋ยวพาไปฟังเสียง เสียเวลาถิ่มซื่อๆ พี่น้อง มีแต่หนูน้อย มีแต่หนูน้อย หมายน่ะมันดีอยู่ แต่ว่าเขาเจ้ามาเอาเบิดแล้ว เขาเจ้ามาหางบ่วงเอาเบิดแล้วพี่น้องผม ความหวังของเฮาก็คือหนูขนแดงเนาะพี่น้องเนาะ เท่านั้นจั่งสิได้ คันซั้นคือแห้วเนาะพี่น้องผม ไป กลับทางเฮาพี่น้อง บาดบ่คือแล้วทางเขา ลางอย่างมันก็คือบ่คือจั่งคิดเนาะพี่น้องเนาะ <sighs> ลุยต่อพี่น้องผม บุกเข้าไป บุกมันเข้าไป มีหลายหมายอยู่ดอก <laughs> ใช่บ่ได้อีกเรื่องหนึ่ง โอ้ย หมายนี่บ่าวมีอยากซัลโวให้เบิ่งจักโต มีแต่หนูน้อย บ่มีร่องรอยหนูใหญ่เลย เขาเอาเบิดนั่นแหละ หมอกจัดพี่น้องผม บอกได้เลยเด้อว่าหมอกจัด เฮาก็สิไปนำท่งบาดพี่น้อง สไตล์บ่าวมีแหละ นำท่งนำห้วยเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นกัน ถืกบ่พี่น้องผม ถืกบ่ โอ้ย จมน้ำแล้วพี่น้อง จมน้ำพี่น้องผม เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง บ่าวมีเว้าได้เลย ตัวบักใหญ่ ลงไสน้อบาดนี้ ต้องมาม้างเบิ่งมื้ออื่น ซัลโวอยู่นี่ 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 จมน้ำ จมน้ำจั่งใดบ่ฮู้ โอ้ โอ้ น้ำท่วมขา อย่าฟ้าว โอ้ โอ้ โอ้ย น้ำท่วมขา บักใหญ่เลยพี่น้องผม บักเอฟเลย ปึ๊บปึ๊บ เฮ็ดจั่งใดดีล่ะบาดนี้ โอ้ย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง โคตรเสียดายเลยพี่น้องผม บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ยิงตัวใหญ่ปานนี้ เฮ็ดจั่งใดดีบาดนี้ มันบ่ค้าง มันลงน้ำ คือตอนนี้เดี๋ยว เกือบบ่าวมีล้มน้ำเลย เดี๋ยว โอ้ย คันบ่ได้ก็นี่อยู่แล้วเนาะ ต้องฮื้อปอดบริเวณนี้พี่น้อง แล้วงุม ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ อุ้ย ตัวบักใหญ่เลยแหม จั่งใดดีวะ เอ้า ฟ้าวไปหมายใหม่ ฟ้าวไปหมายใหม่ สูนหลาย ตัวบักใหญ่เลย ลงปอด ขออนุญาตถอดเกิบก่อน บัดเทื่อปิงเข้าพี่น้อง ท่วมน้ำ บริเวณนี้ เดี๋ยวบ่าวมีพิกัดก่อน วื้อกระโพกอยู่หั่น ดิ้นมา ดิ้นมา ดิ้นมาลงนี่ ดิ้นมาลงนี่ มันก็สิลงบริเวณนี้ ต้องดึงปอดพี่น้อง ต้องใช้วิธีดึงปอดอยู่นี่ โอ้ย ดิ้นแบบ คันบ่าวมีลงอยู่นี่ก็หนาว ไปยาก แต่ว่า 100 เปอร์เซ็นต์ตายพี่น้องผม ดึงปอดออกมางุมเอาได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ฮู้ สุดมัน มันอีหลีดอกนี่ คือว่าตามมา 2 เดือนกว่า ฮอกก็ได้วื้อกระโพก ประเด็นคือมันบ่อยู่ นึกว่าสิอยู่คาหม่องพี่น้องผม บ่าวมีเล็งเป้าใหญ่แล้ว จากขาหน้าไปหาหัว ว่ามันสิอยู่ ไปหมายใหม่ ไปหมายใหม่พี่น้องผม โอ้ย สุดมันเร้าใจพี่น้องผม สุดมันเร้าใจ หาทีมงานมาแท้ อู้ ไป ฟ้าวไป มื้ออื่นทีมงานไผสิเป็นผู้ลงน้ำให้บ่าวมีเนาะ แต่ว่าตัวใหญ่พี่น้องผม หลายขีดแน่นอนตัวนี้ การันตีได้ แล้วกอไผ่กอนี่ แล้วเลย นิ่งไปเลย ออกแล้วเลยบุนี่พี่น้อง ขนาดกอที่เหมาะคักเลยนี่ เป็นกอที่เหมาะเหมาะ ย่านได้วื้อตัวเดียวนั่นอยู่ดอกพี่น้อง อยู่ป่าปอดนั่นล่ะกะ มื้ออื่นเช้าก็เตรียมหาทีมงาน โอ้โห พ้อใจจ๋าแนวนี้ หาหัวบ่เห็นบังป่าปอด บ่าวมีใส่เป้าใหญ่เลย ไป ไป หม่องใหม่พี่น้องผม วู้ ตะเว็นก็ห้อมสิลงแล้วเด้อ ไอ้อีเกืองห้อมสิลง ตื่นเต้นบ่ทันเช้าอยู่นี่ มันสิลง สิได้โตมา มันสิเป็น แต่ว่าหนูถืกน้ำจากใหญ่มันก็สิบ่ใหญ่เด้อครับเด้อ แต่ว่าหนักแน่นอน เพราะว่ามันบ่ ขนมันสิถืกน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ในที่นี้เฮาก็ยังบ่ทันได้การันตีว่าเฮาได้โตดอก แต่ว่าบ่าวมีว่ามันบ่พลาดแล้ว ว่าแต่ดึงปอดออกหั่นก็น่าจะเรียบร้อย ไปหมายกอไผ่ที่ได้ยากที่สุดคงจะบ่ได้ดอกพี่น้อง บ่าวมีว่าได้ซัลโวตัวเดียวนี่แหละ ซึ่งคุ้มพี่น้องผม ขอให้ได้นี่คือคุ้มแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ บ่าวมีบอกเลย พุ้นน่ะ ฮอยกัดกอไผ่ บ่มีคำว่าให้เฮาเห็นโตเห็นโตเลย ปล่อยไป ไปกอไผ่ไม้ของเฮาดีกว่า ที่เห็นอยู่นี่เป็นหมอกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หมอกจัดแฮงพี่น้อง หมอกลงหลายพี่น้องผม บ่เห็นอีหยังเลยอย่างนี้ โอ้โห หมอกแฮงจัดพี่น้องผม เลี้ยวไปบ่เห็นอีหยังเลย อยู่ซื่อคือกาลงปานนี้ หมอกเด้อพี่น้องเด้อนี่ ไปลุย หมายสุดท้ายของคืนนี้พี่น้องผม ป่าคา คือเดี๋ยวนี้คือบ่าวมีสุดอยู่หม่องป่าปอดแล้วนะพี่น้องเนาะ สาคุณพ่อสิทธิ์สุดอยู่หม่องหั้นแล้ว ก็คือเหลือแต่ไปงุมเอา ตายแท้ทางตายพี่น้อง ตัวใหญ่ขนาดนี้ คันบ่หาทีมงานไปงุม เพิ่นสิบ่ซัวโพดบ่ ต้องไปพี่น้องผม อันนี้บ่แน่ใจว่ายิงหนูน้อยบ่ ต้องไปลุ้นกัน ถืกบ่บุนี่พี่น้องผม นี่ก็ได้ อดบ่ได้แล้ว อู้ บ่เป็นตาถืกนี่ พังป่าคาเข้ามาเลย ร่องรอย ความเลยบุนี่พี่น้องผม ไกลเติบ คันบุกหาอยู่นี่ก็บ่ดีเด้บาดนี้ ป่าคาสิพัง หนูก็ย้าน อันนี้ก็สิเป็นมื้อเช้าคือเก่าแล้วพี่น้องผม มาหาสองจุดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ขวมอยู่ดอกเว้ย คือบ่ขวม บ่ขวมนะ ใส่เหิมโลด เอ้า จั่งมาเบิ่งกันพี่น้องผม เข้าไปเลิกกว่านี้บ่ได้ เบิ่งติล่ะ ความเลิกคุณนะ เข้าไปเลิกกว่านี้บ่ได้เนาะครับเนาะ บ่ตกอยู่แถวนี้ เอ้า หนูน้อย ซ่างมัน จั่งว่ากัน อยู่ป่าปอด เฮาต้องได้ เฮาต้องได้โตพี่น้องผม บ่าวมีต้องหาทีมงานไปงมให้ได้ โตบักใหญ่บักเอฟ คันงมขึ้นมาแล้วพี่น้องสิตกใจ บ่าวมีเล็งเป้าใหญ่นั่นแหละ แต่ว่ายิงจังซี่มัน ไอ้วือจังซี่มันน่าสิอยู่เด้กับพวก คันวือหัว บ่าวมีว่าสักลงน้ำแน่นอน ก็คึดจังซั่นซะแล้วก็มีเวลาเล็งแท้เด้ ได้ยินตับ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  โอ้ย ใจสิขาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปลุยกัน ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตาม ทุกคอมเมนต์คือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คือเฮาสิบุกหาตัวนี้อยู่บ่ เอาบุกก็บุกเลย แต่ว่าคันบุกแล้วมันพังเด้พี่น้อง คันบุกแล้วไม้นี่สิพังไปเลย บ่าวมีบ่อยากเฮ็ดให้มันพังนั่นนะ ปั๊บ เดี๋ยวเล็งมา ปั๊บ บ่น่าสิพลาดนะ คันคำว่าบ่พลาดแล้วเฮาสิเอาไปทางใด ดิ้นตับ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 เลย อยู่ป่าปอดเป็นไม้ที่สะใจพี่น้องผม ไปงมไปหานำกัน ประเด็นคือสิหาทีมงานผู้ใดเป็นผู้ไปไอ้นี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่าวมีมั่นใจว่าได้ตัวแน่นอน ค่อยๆงมลงไป แล้วก็คุ้มพี่น้องผมตัวนี้ บ่าวมีว่าคุ้ม เอ้า อำลาพาจากพี่น้องอยู่หม่องใดดี เดี๋ยว ครับพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดบ่าวมีขอโทษขออภัยพี่น้องผม ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องเลยนะครับเด้อ ซัลโวไปแล้ว อยู่ป่าปอด โอ้โห แบบโคตรสะใจพี่น้องผม บ่าวมีบอกได้คำเดียวว่าสะใจแฮง นำตัวนี้บ่แม่นไอ้น้อยๆเวลา อยากฮู้อยากเห็นโตมัน เห็นจะๆแล้ว เวือกะพวกใส่แล้วดิ้นตกน้ำนี่ติ มันดิ้นหมุนป่าปอดลงไปก็คิดอยู่ เพราะว่าบ่าวมีใช้วิธีเอาเฟียง เอาเฟียงฟ้อนนี่แหย่ๆเข้าไปอยู่กลางป่าปอด แล้วเอาเข้าไปวางไว้ โตดโปดกิน เหิมโลด บาดตัวอยู่กว่าคามันเป็นลูกหนูดอก บ่าวมีว่า หากับคุ้มบ่หากับบ่หยัง แต่เพิ่นก็สิมาหาเอาอยู่ดอก คันใดตัวนั้นก็เอาไปตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะ รับรองเห็นแน่นอนพี่น้องผม คลิปไปเอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม เฮ้ย